เขาแต่งตัวเยอะขนาดนี้เขาจะไปไหนคะเนี่ย
ก็ไปงานพรอมสิคะพี่ตาหน้าสวยๆอย่างเงี้ยพี่ตาเขาจัดให้ค่ะงั้นเราไปดู how to การแต่งหน้าไปงานพรอมกันค่ะ
ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Make Up with Sissy ที่
จีบัน sundae
ตาค่ะ
อดออมค่ะ
เย้เป็นสาวมหาลัยเดี๋ยวนี้เอะอะแต่งตัวรุนแรงนะ
ก็สวยๆค่ะพี่ตา
จะบอกว่าแต่งตัวงี้ไปเดินเที่ยว
ไม่ใช่ค่ะคือว่าหนูอะค่ะต้องไปงานพรอมของม.6 ค่ะ
งานพรอมที่ภาษาไทยเขาเรียกว่าเลี้ยงรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ตา
มีธีมอะไรในใจยังเนี่ย
ธีมเติมก็ไม่มีหรอกค่ะแต่แค่อยากแบบว่าเดินเข้างานไปแล้วก็เจอแสงแฟลชมาวิบวับวิบวับที่หนูคนเดียวค่ะพี่ตา
โอ้โหอดออมอดออมไม่ใช่พี่ชมพู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่ออดออมต้องการแบบนี้ นี่ใคร This is Barakta นะคะ เดี๋ยวพี่จะเนรมิตลุคที่เรียกแสงแฟลชให้ค่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะพี่ต้า
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย เย้ ลุคนี้นะคะ เนื่องจากว่าต้องมีการถ่ายรูปแบบว่าจิกจิกกล้องระเบิดไปเลยนะคะ ดังนั้นการแต่งหน้ามันก็ต้องชัดขึ้นอีกหนึ่งระดับหรือ1 step ค่ะ แต่ เธอยังเป็นนักเรียนอยู่ เธอก็ต้องแต่งหน้าแบบพอดีนะคะ จุดเด่นนะคะก็อย่างที่บอกไปว่ามันต้องมีทั้งแสงเงาและแฟลชนะคะ ดังนั้นแสงเงาบนใบหน้าเราก็ต้องรับกับแฟลชด้วยนะคะ เรื่องการเลือกรองพื้น contour highlight อะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็เป็นจุดเด่นเลยนะจ๊ะ ส่วนลุคนี้นะคะก็ไม่ได้เหมาะแค่แต่งไปงานพรอมงานเลี้ยงอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะ แต่ว่าเหมาะกับการที่จะแต่งไปงานต่างๆ เช่นงานแต่งเพื่อนงานแต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็สามารถแต่งไปเที่ยวได้แต่ขออาจจะแบบเบาๆมือนิดนึงนะคะ เอาละค่ะลุคกลางคืนของเรามันก็ต้องหน้าแน่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้นี่เลย รองพื้นตัวใหม่จาก Catrice อันนี้นะคะ เป็นรองพื้นที่แบบ High Definition นะคะ ทะลุจอแบบ HD ไปเลยค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นแบบกึ่งกึ่ง water หรือแบบน้ำๆหน่อย พี่ว่าการใช้แปรงมันน่าจะ work รองพื้นประเภทนี้นะอดออมมันจะแห้งไวมาก ดังนั้นค่อยๆเกลี่ยไปทีละส่วน วนแบบนี้นะเด็กๆ ไหนๆก็ใจเด็ดเปิดอกโชว์ไหล่กันไปแล้ว อย่าลืมได้นะอย่าลืมคอ อ่ะ หลังจากนั้นคอนซีลเลอร์ใต้ตากันหน่อย เราจะมาดูเป็นคนอดหลับอดนอนในงานนี้ไม่ได้ เราจะต้องใช้นี่เลย Collection Lasting จ้ะ ลงไปที่ใต้ตาเช่นเคย แล้วก็ร่องแก้ม
ใช่ค่ะ
นี่อดออมสังเกตไหมว่าหลังๆมานี้เราจะเริ่มให้ทุกคนใช้แปรงกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
เราอยากจะเริ่มให้น้องๆทุกคนเนี่ยเรียกว่าใช้แปรงให้เป็นเราเลยใช้แปรงให้ดู
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แปรงเขาก็มีราคาไม่แพงเยอะแยะแล้วก็คุณภาพดีเยอะมากเลยนะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องลงแป้งค่ะเพื่อเซตตัวให้หน้าของเรายิ่ง ปัง วันนี้นะคะเราใช้ Golden Rose อันนี้เลยค่ะ เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เป็นแบบ Matte Face Powder
ถ้าอันนี้ออกมาหน้าเราก็จะไม่มันใช่ไหมคะ
Yes ถูกต้อง ประเทศไทยอากาศมันร้อน แม้ว่าเราจะอยู่ที่งานพรอมยังไงเราก็หน้ามันถูกปะ
อืมใช่ค่ะ
เราก็ต้อง fix มันไว้เพื่อไม่ให้มันมันเพิ่มยิ่งขึ้น แต่ถ้าคนหน้าแห้งอาจจะเลือกเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาก็ได้นะ อย่าลืมความผิวผ่องอะเนาะ เรานะ เราต้องมีความเป็นธรรมะธรรมะ
ตื่นมาก็งี้เลย
ตื่นมาก็งี้แหละ เหมือนพี่ไง
สวยเลย
โอเค แต่งตาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้นี่เลย Inspiration คือชุดของเราใช่ไหมเราก็ดูโทนสี
ใช่
ซึ่งโทนนี้เนี่ยก็จะค่อนข้าง match กับชุดสีน้ำเงินก็จะเป็นโทนออกสีแดง
อืม
copper อะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะใช้แปรงหัวแบนแบบนี้นะจ๊ะ
อ๋อ
ทาขึ้นมาจนเลยกึ่งกลางตานะ ทาตาล่างด้วย จากนั้นเราก็ต้องคัดเบ้ากันด้วยนะอดออม เราจะใช้นี่เลย Maybelline Fashion Brow นี้นะคะ เปิดออกมาเขาก็จะมีสีน้ำตาลตรงกลางนะ เราก็ใช้แปรงแบบนี้ เป็นหัวแบบพุ่มๆหน่อยอันเล็กๆ
นะ เวลาคัดเบ้านี่เขาคัดกันตรงไหนบ้างคะพี่ตา
เวลาคัดเบ้านะ เราก็ควรจะเป็นบริเวณตัว V อย่างนี้ เพื่อ ให้รับกับกระบอกตานะ แต่จริงๆอาจจะดูรอยพับตาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่หลักการโดยรวมก็คือจะเน้นเป็นตัว V ด้านหลัง เราไม่ต้องการการคัดเบ้าแบบรุนแรงระทึกใจอะไรเบอร์นั้นนะ เราก็เอาแค่แบบว่าลืมตามาแล้วมีมิติพอ อ่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องเพิ่มความสว่างวาบให้หัวตาของเราด้วยอันนี้เลย อายแชโดว์สี shimmer ขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้จาก Innisfree ค่ะ ใช้แปรงอันเล็กๆทาตรงช่วงหัวตา จากนั้นความเทรนด์เกาหลีก็ต้องนำมาประยุกต์ในนี้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะเขียนอายไลเนอร์นะคะ ด้วยนี่เลย Mistine Maxi Black เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นแบบว่าหางอายไลเนอร์แต่ว่าเราไม่เขียนจนถึงหัวตานะอดออม
อืม
เราเขียนแค่แบบแค่นี้พอ
อ๋อก็ดูแบบเกาหลีเกาหลีไป
Korea Korea กรีดมาแค่ครึ่งตาพอ
อืม
มันจะได้ความธรรมชาติจะดูไม่แก่นะ เทคนิคการเขียนอายไลเนอร์แบบนี้คือเทคนิคการเขียนอายไลเนอร์ให้ดูไม่แก่ด้วยนะจ๊ะ ถ้าสมมุติว่าอดออมกรีดพลาดใช่ไหม อดออมก็ไม่ต้องแบบว่า อุ๊ยอุ๊ยเลอะเลอะเลอะไม่ต้อง เราให้แห้งแล้วก็ค่อยใช้ cotton bud เช็ดเอาต่อมาค่ะ
เอา
ดัดขนตาค่ะ เงียบเงียบการดัดขนตานะคะ เราก็ต้องดัด 3 step 1 2 3 อย่างนี้ แล้วลืมตามาก็จะ โอ๊ยขนตางอนระเบิดระเบ้อ จากนั้นเราก็ต้องปัดมาสคาร่าอันนี้นะคะเป็น 1028 นะคะนี่ เวลาปัดก็ซิกแซกอย่างนี้ 1 2 ชึบ 1 2 ชึบอย่างนี้นะ เพื่อเราจะยกขนตาของเราให้มัน งัดตัวขึ้นมา
พี่ต้าคะ
จ๋า
แล้วลุคนี้มันไม่ต้องติดขนตาให้แบบสะพรึงลึงงันกันเลยเหรอคะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากติดอันนี้พี่ก็ไม่ว่านะ แต่ขอเป็นเบอร์ที่บางลงมาหน่อยนะ ขนตาล่างนะจ๊ะ จะเบี่ยงแปรงแบบนี้ก็ได้ หรือจะตั้งแปรงแบบนี้ก็ได้ ค่อยๆ จับช่อไปเรื่อยๆ ใช้ความใจเย็นเล็กน้อยถึงปานกลาง เวลาปัดขนตาล่างทุกคนก็อย่าลืม ถ้าเลอะ ก็รอให้แห้งก่อนแล้วค่อยเช็ด อย่ารีบเช็ดตอนที่มันกำลังเปียกๆนะ วันนี้นะคะเราต้องเขียนคิ้วด้วย จะไม่เขียนคิ้วมันก็ไม่ได้ มันก็ใช้อันเดิมเลยค่ะ Maybelline Fashion Brow เราก็ใช้ตัว wax อันแรกที่เป็นเนื้อครีมๆก่อน เขียนเข้าโครงร่างโครงลงไป พอเราได้โครงคิ้วแล้ว เราก็ใช้ตัวฝุ่นแบบนี้ ปัดทับลงไป เพื่อเป็นการแพ็คเนื้อครีม จากนั้นเราก็ต้องไฮไลท์ใต้โหนกคิ้วหน่อย เนื่องจากว่าเดี๋ยวคิ้วของเราจะไม่โก่ง เราก็ใช้อายแชโดว์เดิม คิ้วของเราก็จะดูชัดขึ้นนะคะ
พี่ต้าคะ
จ๋า
นี่มันที่เขาเรียกว่าไฮไลท์โหนกคิ้วใช่ไหมคะ
ใช่เลย นี่เขาเรียกไฮไลท์โหนกคิ้ว คิ้วเราก็จะดูโก่งขึ้น โอเค หลังจากที่เราไฮไลท์โหนกคิ้วกันไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องมา shading กันก่อน บอกแล้วว่าการอัดกรอบหน้าเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้นะคะเราจะใช้อันนี้เลย Essence Face Shape นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีทั้งไฮไลท์ shading หรือ contour นั่นเองนะคะ เราจะใช้แปรงที่เป็นหัวตัดแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะเข้าได้กับตามร่องแก้มของเราได้ดีเคาะที่มือหน่อย ถ้าเบาจู เลิศ มันเป็นวิธีการหาสันแก้มที่ถูกต้องนะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าแก้มเรามันอยู่ตรงไหนนะ ค่อยๆเกลี่ย คือ shading เป็นอะไรที่ถ้าพลาดแล้วจะแบบ
ตายเลย
ตายเลย ไล่ผมด้านบน นี่ ชืดคางไว้ เราจะได้รู้ว่าตรงไหนนะที่เราควรจะเฉดนะคะ จากนั้นอย่าลืม shading จมูก แปรงที่เรา shading จมูกเนี่ย เราควรจะใช้แปรงเป็นหัวพุ่มแบบนี้ค่ะ เริ่มจากหัวคิ้วตรงนี้ก่อน เราควรจะคว้านปลายตรงนี้ด้วย ตรงช่วงตรงนี้ให้มันเป็นตัว V เพราะว่าการทำตัว V ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ด้านข้างจมูกของเราดูโด่งขึ้น จากนั้นใช้นิ้วก็ได้ค่ะในการแตะไฮไลท์ตรงกลางอันนี้ ทาลงไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้อย่างนี้ โอเค เรามาปัดแก้มกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะใช้อันนี้เลย W7 นะคะ Candy Brush สีมันก็จะออกโทนส้มอมชมพู ก็จะใกล้เคียงกับสีตาของเรา เราจะใช้แปรงหัวเล็กหน่อยนะ เคาะก่อน
ก่อน
ดูสีว่ามันแบบออกมาเยอะแค่ไหน
มากมาย
คราวที่แล้วเราปัดแก้มกลมๆใช่ไหมแต่รอบนี้เราจะปัดเฉียงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะไปงานที่มีเขาเรียกอะไรทางการมากยิ่งขึ้น เราก็ปัดตาม shading เมื่อกี้แหละที่เราปัดตรงแก้ม ค่อยๆไล่จากด้านหลังมาอย่างนี้
ต้องไล่ตั้งแต่หางตาเลยหรือเปล่าคะพี่ตา
จริงๆแล้วอยากให้คำนวณเป็นรูปตัว C อย่างนี้ค่ะ ปัดประดุจเชิงไฮไลท์ก็คือเริ่มจากตรงนี้ขมับ แต่เราก็จะเน้นหนักตรงช่วงหน้าแก้มด้านบน จากนั้นลิปสติกงานลิป เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ Maybelline Gradation Lip อันนี้นะคะนี่ แต่วันนี้นะคะเราจะใช้สีชมพูอันนี้ทาลงไปตรงกลางแบบนี้ก่อน อย่างนี้ก่อน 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 เราจะใช้ด้านฟองน้ำอันนี้นะจ๊ะเป็นตัวเกลี่ย เรื่องหนวดอย่าไปซีเรียสค่ะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ บอกแล้วว่าคนมีหนวดอะ
น่ารักอ่ะ
ถูกต้องเลย
พี่ต้าคะหนูควรเล็กไปปะคะ
อ๋อพี่ว่าอีกนิดนึงจะใหญ่ครับสตูเราแล้วค่ะ โอ้นี่มันโพสใหญ่มากค่ะ โอเคเป็นไงบ้างคะอดออมลุคนี้
ชอบมากค่ะพี่ต้าดูแบบเดินไปแล้วแฟลชต้องมาแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะคะ ไม่ได้มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ อยากให้น้องๆทุกคนที่กำลังจะไปงานพรอมอะไรอย่างเงี้ยลองไปแต่งดูค่ะ พร้อมนะ
พร้อมค่ะพี่ต้า
โอเค งั้นถ้าพร้อมขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับเทปหน้าในรายการ Make Up with Sissy ที่
จีบัน sundae
ทุกวันพุธที่ 2
และ4ของทุกเดือนค่ะ
เยี่ยมมากค่ะสำหรับวันนี้พี่ต้าและน้องอดออมนะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ